ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคมาต่อกันในคลาสสามนะครับ ก็จะเป็นช่วงเลเวล เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับอ่าพอมาถึงคลาสนี้เราก็ re skill กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ส่วนวิธีการอัพ skill อัพอะไรบ้างเนี่ยก็ตามนี้เลย มาถึงเลยเนี่ยก็ให้อัพพวก skill ของคลาสสามก่อนเลยนะครับ อย่างเช่น skill นี้ อ่า skill ยิงแบบแล้วก็ warp ได้นะครับอ่าแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ Hammer of God นะครับสอง skill นี้เลยอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะมาอัพตัว Overload เต็มนะครับ แล้วก็ Max เต็มเลยนะครับอ่าแล้วก็อัพ buff ตัวนี้ด้วยนะครับ buff โลเต็ม แล้วก็อัพ Chain Action เต็มนะครับ Heat Barrel เต็มเลยนะครับ นี่ครับสอง skill นี้อย่างละหนึ่งนะครับ Fallen Angel กับตัวเปลี่ยน Max นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ Magic Bullet นะครับ แล้วก็ Buster เต็มเลย อ่าแล้วก็ตัว Light Weapon Mastery นะครับเต็มเลยแล้วก็ตัวนี้ด้วยเต็มเหมือนกันนะครับ แล้วก็อัพสาม skill นี้เต็มเลยนะครับ หลักๆก็จะเน้นอัพ skill ของคลาสสามเป็นหลักนะครับ แล้วก็เก็บ skill ที่เป็น skill passive ต่างๆเนี่ยเก็บให้หมดเลยอ่าส่วน point เหลือๆเนี่ยให้เพื่อนๆมาอัพ skill โจมตีอย่างเช่นพวก Fire Dance ก็ได้นะครับ แล้วก็ skill Mad Spiral นะครับอ่าพวก skill พวกนี้มันก็จะได้ใช้งานนะครับ แต่มันจะไม่ได้ใช้งานเวลาที่กดฟาร์ม auto นะครับ ส่วนใหญ่มันจะใช้มือมากกว่า แบบเวลาจะยิงบอสในร้อยชั้นหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นบอสใน dungeon เนี้ยเราก็สามารถง้างเพื่อชาร์จยิงได้เลย ส่วนคลาสสามเนี่ย skill passive มันก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ อย่าง Fire Dance ก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกจะอัพเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะชอบ skill อันแรกนะครับ ก็จะทำให้ skill Fire Dance แรงขึ้น ส่วนอันที่สองเนี่ยจะออกแนวเป็น ซี ซี มากกว่านะครับ จะทำให้ศัตรูลอยขึ้น คล้ายๆกับการติด stun นะครับ อ่า skill ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น passive ของ Mad Spiral นะครับสำหรับอันแรกเนี่ยเมื่อเราใช้ Mad Spiral นะครับก็มีโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะถูกสังหารได้เลยนะครับภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเป้าหมายจะต้องมี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรายิงเป้าหมายที่มีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมีโอกาสที่จะตายได้เลย แต่จะไม่สามารถใช้กับบอส เอ็ม วี พี แล้วก็มินิบอสได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือเมื่อเราปล่อย Mad Spiral ออกไปเนี่ยก็จะมีโอกาสยิงกระสุนนัดที่สองออกไปนะครับอ่าจะเป็นการโจมตีแบบ double นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย skill นี้ก็จะส่งผลกับค่า luck ด้วยนะครับ ยิ่งมีค่า luck ที่สูงเนี่ย skill นี้ก็จะส่งผลได้ดีขึ้นนะครับอ่าแล้วต่อมาก็จะเป็น Crimson Mark นะครับสอง skill นี้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเช่นกันนะครับ อย่าง skill แรกเนี่ยคนจะค่อนข้างนิยมใช้ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ Crimson Mark หรือว่า mark หัวศัตรูไว้เนี่ยเราสังหารศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ reload กระสุนทันทีนะครับ กระสุนก็จะเต็ม max ทันทีเลย แล้วก็ฟื้นฟูชาร์จของ Crimson Mark ด้วย หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มเนี่ย เราก็จะไม่ต้อง reload กระสุนเลยนะครับด้วย skill นี้ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับ damage เลือดไหลนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับอ่า Crimson Mark ก็คือ skill นี้นะครับ เราสามารถอัพเต็มได้เลย หรืออัพแค่หนึ่งก็พอนะครับ ไว้ใช้ mark หัวอย่างเดียวพอ เอาไว้ reload กระสุนนะครับ mark หัวเสร็จยิงศัตรูตายปุ๊บ reload กระสุนได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าเออชอบ skill ไหนนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีบิวที่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ผมก็แนะนำเป็นแนวทางเฉยๆนะฮะ โอเคจบเรื่องของ skill ไปแล้วนะครับ มาต่อกันที่ status นะครับ พอถึงคลาสสามเนี่ยเพื่อนๆต้องเช็ค status เลยนะครับว่าค่า luck ของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าค่า luck ของเราเนี่ยเกิน สองพันสามร้อย ขึ้นไปนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสาย DEX เลย เพราะว่าหนึ่ง DEX เนี่ยจะเริ่มแรงเทียบเท่ากับหนึ่ง luck แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้า DEX สูงๆเนี่ยก็จะยิ่งแรงกว่าสาย luck ไปเรื่อยๆนะครับ แถม monster ในช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีค่า flee ที่สูงขึ้นนะครับ จึงทำให้เราเนี่ยเริ่มยิงไม่โดน ดี พี เอส ก็จะตกอย่างเห็นได้ชัดเลย มาพูดข้อดีของสาย DEX กันนะครับสำหรับสาย DEX เนี่ยก็จะมีค่า เอ ที เค และความแม่นยำที่สูงกว่านะครับ มีค่า Haste ที่สูงด้วยนะครับ อ่าทำให้เราสามารถใช้ skill ได้บ่อยขึ้น skill level สูงขึ้นนะครับ ส่วนใครเล่นสายตีธรรมดาเนี่ยค่า Haste ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ส่วนข้อเสียของสาย DEX เนี่ยก็คือค่า cri ที่หายไปนั่นเองนะครับ ตรง cri rate ตรงนี้ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมแนะนำการ์ดในส่วนประดับเป็นการ์ด cri rate ในตอนแรกๆนะครับ ในตอนคลาสสอง เพราะว่ามันจะใช้ได้ยาวยันคลาสสามเลย ส่วนวิธีการย้ายจากสาย luck มาเป็นสาย DEX ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็มีแค่รีออฟเมลให้เป็น DEX ทั้งตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากประดับ luck เป็น DEX นะครับ ใครที่เล่นของฟ้าเนี่ยก็จะย้ายสบายเลยนะครับ ส่วนใครที่เล่นของทองก็จะจุกๆหน่อยนะครับ ก็จะต้องซื้อประดับทอง DEX มาใส่แทนนะครับ ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากประดับ luck เป็น DEX นะครับ แล้วก็ talisman ก็ใช้เป็นตัวน็อตนะครับ เพิ่มค่า cri ไป ส่วนการ์ดตรงอาวุธนะครับ ก็จะมีวิธีการเล่นใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ในช่วงคลาสสามจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะครับ จะใส่เป็นการ์ดธาตุเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นการ์ด Final P B O ก็ได้นะครับอ่า Final P B O ก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนหัวก็จะใส่สลับกับอาวุธนะครับ อย่างเช่นถ้าอาวุธเป็นธาตุเนี่ยต้องใส่ส่วนหัวเป็น P B O นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอาวุธเป็น P B O เนี่ยส่วนหัวก็ต้องเป็นธาตุนะครับ ซึ่งการ์ดธาตุส่วนหัวเนี่ย patch ร้อยสามสิบ ก็จะมีบวก Ghost ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ใน patch ร้อยยี่สิบ นี้ยังไม่มีนะครับ เพื่อนๆอาจจะรอก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นเนอริตไปเลยก็ได้นะครับ บวก P B O ไปเลย แล้วก็ใส่อาวุธเป็นธาตุไป การในส่วนประดับก็ขึ้นอยู่กับค่า cri rate ของเรานะครับ ต้องดูค่า cri rate ณปัจจุบันของเราว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับ ช่วงเลเวล เก้าสิบ เนี่ยค่า cri rate ก็ควรมีอยู่ที่ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงเลเวล หนึ่งร้อย เนี่ยก็ ร้อยหกสิบ เหมือนกันนะครับ ช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยควรมีค่า cri rate อยู่ที่ สองร้อย นะครับ ช่วงนี้มันก็จะโดดๆหน่อยนะ เพราะว่าเขาปรับ patch โฮโมโดให้นะครับ อ่า ส่วนช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ควรมีค่า cri rate อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ patch ยังไม่เข้า แต่เดาๆว่าประมาณ สองร้อยสี่สิบ ก็น่าจะโอเคแล้ว ในส่วนประดับเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา cri rate ไม่พอนะครับ ก็แนะนำให้ใช้การ์ดกาลาปาโก้นะครับที่ช่วยเพิ่มค่า Final Cri เนี่ยมาเสริมให้ หรือจะเป็นการอัพอาวุธเงาเพิ่มก็ได้นะครับ อ่า ในส่วนของอาวุธเงาตรงนี้ Final Cri กับ cri ที่เป็นหน่วยครับ แล้วก็จะมีในกิลด้วยนะครับ กิล Blessing ก็จะช่วยเพิ่มค่า cri ได้เช่นกัน นี่ แต่ส่วนตัวคิดว่าการ์ดน่าจะถูกจุดกว่านะครับ ชัวร์กว่าแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปด้วย หรือเพื่อนๆอาจจะไปฟาร์มเองก็ได้นะครับ อย่างพวกกาลาปาโกอะไรอย่างนี้ก็ฟาร์มได้นะครับ monster level หนึ่งร้อยเจ็ด เป็น monster ขนาดกลางนะครับ ไม่เก่งมากด้วย ส่วนเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าไม่เอาเงินไปเจ๊งกับการตีบวกหมดเนี่ย ก็น่าจะได้สัก สี่ห้า ดาวนะครับ พยายามอัพดาวมันเพราะว่ามันช่วยได้เยอะ อาวุธเงาก็ควรอาวุธเงาอยู่ประมาณเลเวลหกนะครับ ส่วนอัปเกรดนะครับก็อย่างน้อยเนี่ยควรจะปลุกพลังห้านะครับ ออฟแมวแนะนำให้ปลุกพลังสามนะครับ ส่วนตีบวกก็ใส่บวกหกบวกเจ็ดไปก่อนก็ได้นะครับ อย่าไปซีเรียสเยอะ เพราะว่า rate ตีบวกเกมนี้เนี่ยมันกากนะครับ เข้าเตาบ่อยๆ เดี๋ยวส่วนอื่นไม่ขยับ ผมโดนมาแล้วนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับไกด์ Gunslinger ตั้งแต่ช่วงคลาสแรกๆ จนมาถึงคลาสสามเลย หากตกหล่นตรงไหนเนี่ย หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมนึกออกแค่นี้แหละ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ